สวัสดีครับ ผม Up Kammathep ครับ EP ที่1 Podcast ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของข่าวสารดนตรีไทยความเคลื่อนไหวดนตรีไทย เราสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหน เพื่อนๆที่พอจะมีช่องทางที่เราสามารถติดตามได้ในความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานประกวดงานประชัน งานแข่งขัน งานครบรอบคุณครูท่านต่างๆ มหาดุริยางค์ที่เกิดขึ้นที่สามารถให้คนทั่วไปเข้าร่วมได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องของงานเวิร์กช็อปการหาความรู้การเรียนค่ายดนตรีไทยต่างๆนะครับ ถ้ามีช่องทางไหนที่เราสามารถติดต่อได้ติดตามได้เนี่ยเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับหรือ inbox กันเข้ามานะครับพอดแคสต์นี้นะครับเราเริ่มต้นอาจจะช้าไปนิดนึงสำหรับปี 2025 นะครับผม ก็ถือว่าตั้งใจว่าอยากจะให้รายการนี้เป็นหนึ่งในฟันเฟืองเล็กๆนะที่จะช่วยให้เพื่อนๆได้รับรู้ข่าวสารดนตรีไทยกันนะครับผมเชื่อว่าหลายคนที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพหรืออยู่ไกลๆอยู่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยหลายๆคนเล่นดนตรีไทยครับแล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามีงานประกวดเมื่อไหร่มีงานประชันเมื่อไหร่เวลาเขาเข้ามากรุงเทพเขาอยากจะไปดูงานประชันอยากไปดูงานเวิร์กช็อปดูคอนเสิร์ตดนตรีไทย ไปดูได้ยังไงแล้วลงชื่อได้ทางไหนติดต่อใครนะครับทั้งนี้ติดต่อมาเลยทางช่องทางนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามา inbox เข้ามาถ้าผมพอจะรู้ผมก็จะพยายามจะบอกให้นะครับแต่ทั้งนี้พอดแคสต์นี้ก็จะพยายามจะตั้งใจให้เกิดขึ้นทุกๆสัปดาห์นะครับแล้วก็ในอนาคต อยากให้เชิญใครมาพูดคุยเรื่องอะไร นะครับหัวข้ออะไรลองสอบถามกันเข้ามาแต่ทั้งนี้ผมจะไม่พูดเรื่องของ ความวิชาการมากๆนะครับจะไม่เป็นการเสวนาวิชาการเด็ดขาดเพราะเราจะคุยอะไรที่ สนุกสนุกสบายๆฟังแล้วเข้าใจง่ายนะเผื่อให้แบบคนที่เล่นดนตรีไทยใหม่ๆหรือคนไม่ได้เล่นดนตรีไทยอ่ะเขาอยากติดตามดนตรีไทยชอบฟังดนตรีไทยอ่ะเขาได้ฟังรู้เรื่องด้วย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคาดหวังว่าจะให้แบบโอ้โห รายการนี้มีสาระเรียกว่าศัพท์วิชาการมาเต็มอันนี้อาจจะลองไปดูงานเสวนา อื่นๆนะครับเพราะเขาจะมีงานเสวนาออนไลน์ก็จะมีมหาวิทยาลัยหลายๆมหาวิทยาลัยเปิดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวทั้งนั้นทั้งนี้ผมก็จะพยายามจะบอกเพื่อนๆนี่แหละว่าเอ้ยเขาจะมีเสวนาเรื่องอะไรนะครับก็เพื่อนๆลองไปติดตามกันดูนะครับเรามาเล่าเรื่องของประวัติ การติดตามข่าวสารของดนตรีไทยกันดีกว่าว่า สมัยก่อนเนี้ยเวลาเรา ฟังดนตรีไทยอ่ะเขาอยากรู้ว่ามีงานดนตรีไทยเขารู้กันยังไง เนอะแล้วสมัยก่อนนี้ถ้าไม่มีวิทยุเงี้ย เขาจะฟังจากไหน นะครับ นี่น่าสนใจมากแต่ผมพอรู้ว่าดนตรีไทยเนี่ยถ้าอย่างดนตรีไทยราชสำนักเนี่ยเขาก็จะเล่นในเฉพาะกลุ่ม แล้วก็เวลามีงานเนี่ยสมัยก่อนนี้ก็จะเขาเรียกว่ามีกองทัดเนอะหรือว่ากองอะไรเงี้ยเล่นโหมโรงเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยเนี่ยที่เนี่ยมีงานเขาก็จะเดินตามไปใช่ไหมมันเริ่มจากอย่างนี้ก่อน แล้วพอยุคถัดมาก็จะเริ่มมีวิทยุ นะผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยออกวิทยุแล้วผมก็ติดตามวิทยุทุกๆสัปดาห์วิทยุเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก เล่าให้ฟังสมัยเด็กๆเนี่ยผมจำได้เลยว่ามีคนครูท่านหนึ่งอ่ะเขาเอาเทปคาสเซ็ตอ่ะเปิดวิทยุนะแล้วก็เอาเทปคาสเซ็ตมาอัดข้างๆวางข้างๆกันแล้วอัดจนได้รายการวิทยุอ่ะเป็นเสียงแบบซ่าๆเลยนะอยู่ในเทปคาสเซ็ตแล้วก็เอาเทปคาสเซ็ตตัวเนี้ย ห่อเป็นของขวัญให้ครูผมบอกว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะฟังเพลงเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นเพลงแบบชมแสงจันทร์หรืออะไรเงี้ยตอนกลางคืนแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาอัดมาจาก วิทยุคลื่นนี้คลื่นนี้คลื่นนี้แล้วก็มาให้ครูผมเป็นของขวัญ มันสำคัญขนาดนั้นเลยนะวิทยุแต่ปัจจุบันนี้วิทยุก็มีน้อยแล้วก็เชื่อว่าคนน่าจะไม่ค่อยฟังกันแล้ว นะครับอาจจะมีคนฟังอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นส่วนน้อยพอดแคสต์น่าจะมีคนฟังเยอะกว่าแต่พอดแคสต์ดนตรีไทย ผมก็ยังหาไม่เจอนะครับแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นพวก YouTube Facebook เนอะคนก็ติดตามได้แต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นเรื่องราวในอดีตคือหมายถึงว่า เราจะคุยในเรื่องที่มันผ่านไปแล้วหรือว่าเมื่อคืนนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาก็จะมาพูดแต่ว่าอาจจะยังไม่มีใครบอกว่า คืนหน้าพรุ่งนี้สัปดาห์หน้าอีก 2-3 เดือนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งผมก็ตั้งใจว่าจะบอกเพื่อนๆเนี่ยแหละว่ามันจะมีงานประกวดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับแล้วสำหรับงานประกวดเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่า มันก็จะมีปัญหาอีกงานนึงคือ เวลาใครอยากรู้เรื่องงานประกวดเขาจะไม่ค่อยบอกกันอีก นะหลายคนอาจจะบอกกันแต่ก็จะมีนักดนตรีไทยบางกลุ่มที่ผมเคยคุยด้วยนะเขาบอกเลยว่าเขาไม่อยากบอกหรอก เขาจะบอกต่อเมื่อเขาผ่านเข้ารอบแล้วเพราะว่า ยิ่งบอกให้คนรู้เยอะอะปัญหาคือ มีคนอะไร เพื่อนๆน่าจะเดาถูก มีคนมาแข่งเยอะพอมีคนมาแข่งเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็ยิ่งยากขึ้นนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้อย่าคิดอย่างนั้นเลยอยากให้เพื่อนๆมองว่าการที่คนรู้เรื่องดนตรีไทยเรื่องการประกวดดนตรีไทยเยอะๆมันยิ่งทำให้ผู้เข้าแข่งขันนะสนุกแล้วได้พัฒนาตนเองเยอะๆอย่าไปคิดว่าโอ้โหยิ่งมีคนเข้ามาแข่งขันเยอะๆไม่เอาลำบากเรานะครับอย่าให้คิดอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ สำหรับใครนะครับที่จะพอรู้เรื่องข่าวสารดนตรีไทยในอนาคตอีกอาทิตย์2อาทิตย์จะเกิดอะไรขึ้นลองคอมเมนต์เข้ามา inbox เข้ามานะครับทุกคนสามารถ เป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนดนตรีไทยให้คนเข้ามาสนใจเยอะๆได้นะครับสร้างสังคมดนตรีไทยให้มันสนุกครับแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะดนตรีไทยราชสำนัก เรากำลังพูดถึงดนตรีไทยพื้นเมืองดนตรีไทยชนเผ่าดนตรีไทยพื้นบ้านดนตรีอีสานดนตรีภาคเหนือดนตรีภาคใต้รวมไปถึงดนตรีแบบดนตรีไทยผสมสากลหรือดนตรีสากลก็พูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยเหมือนกัน นะครับคนที่อยู่ต่างประเทศบางทีเขามาดนตรีไทยอ่ะเขาเล่นดนตรีไทยเขาอยากมาร่วมงานดนตรีไทยเวลาเขากลับมาบ้านเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องไปร่วมงานที่ไหนนะครับใน Facebook เนี่ยเวลาเราคุยกันเนี่ย มันก็มีหลายๆอย่างนะครับในเรื่องของกลุ่มที่สามารถติดตามได้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชุมชนดนตรีไทยมหาชนดนตรีไทยซื้อขายเครื่องดนตรีไทยเขาก็จะมีหลายๆเพจก็พยายามเรียกว่ามีการ อัปเดตข่าวสารดนตรีไทยแต่ต้องบอกว่ามันมีความเรียกว่าสเปะสปะ สเปะสปะในท่านที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นแง่ลบนะแต่ว่าเราอยากรู้เรื่องดนตรีไทยอ่ะเราต้องเปิดเยอะมากหลายเพจมากหลายกลุ่มมากแล้วบางทีเลื่อนไปเยอะๆเนี่ยมันก็หายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราลองมา เริ่มต้นอย่างนี้กันดีกว่านะครับอยากจะรณรงค์นะอยากจะชวนเพื่อนๆ ให้เวลาโพสต์อะไรเกี่ยวกับดนตรีไทยหรือข่าวสารดนตรีไทยอะแฮชแท็กง่ายๆเลยแฮชแท็กข่าวดนตรีไทยเขียนง่ายๆเลยแฮชแท็กข่าวดนตรีไทยนะครับแล้วเวลาใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับดนตรีไทยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ search เข้าไปเลย ในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะช่องทาง TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ search คำว่าข่าวดนตรีไทยปุ๊บคุณจะเจอเลยว่าอ๋อมันมีเรื่องอย่างนี้กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันครับเป็นกระบอกเสียงให้กับดนตรีไทยนะครับพอดแคสต์นี้ นะครับ ยังไม่มีชื่อ นะครับฝากเพื่อนๆใครที่พอจะแบบ มีความคิดสร้างสรรค์หรือไม่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์มากก็ได้มีไอเดียลองคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยว EP หน้าผมจะตั้งชื่อพอดแคสต์แล้วนะเราจะพูดคุยเรื่องของดนตรีไทยความรู้ดนตรีไทยนะขอย้ำไม่ใช่แค่ดนตรีไทยภาคกลางอย่างเดียว ทุกๆดนตรีไทย นะครับแล้วก็ใครอยากรู้เรื่องราวอะไรนะครับลองคอมเมนต์เข้ามานะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ติดตามดูนะครับส่วนใครไม่ชอบไม่ต้องกดด่าก็ได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์ติชมให้กำลังใจ ให้ไอเดียกันได้นะครับแต่อย่าพิมพ์ด่ากันเลยเพราะว่าจริงๆแล้วผมทำผมไม่ได้มีใครจ้างผมทำเดี๋ยวผมจะหมดแรงในการทำซะก่อนไม่ชอบแค่เลื่อนผ่านถ้าชอบก็ดูกันต่อนะครับอาจจะมีพูดผิดอะไรบ้างยังไงก็ลองคอมเมนต์ inbox กันเข้ามายังไงก็ลองขออภัยมาบ้างนะครับเพราะว่า ดนตรีไทยเนี่ย มีความรู้องค์ความรู้เยอะมากๆแล้วก็หลายองค์ความรู้แต่ละที่ให้องค์ความรู้ไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ตรงกับเพื่อนๆ ที่เรียนรู้กันเข้ามานะครับก็ ลองพิจารณาแล้วก็ฟังอย่างมีวิจารณญาณคอมเมนต์กันได้นะครับวันนี้ผม Up Kammathep ก็ ขอลาไปก่อนครับประมาณนี้ EP แรกสวัสดีครับ